สวัสดีค่ะพบพอกับเม้งแดง ชาแนล เนาะค่ะพี่น้องคะมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิงปลาเนาะค่ะมาหาเห็ดไข่ค่ะพี่น้องคะมาลุ้นนำกันค่ะว่าหนูแดงสิหมานเห็ดอันไหนเนาะค่ะพี่น้องคะไปจ้ามื้อนี้มากับแม่สองคนเด้อค่ะแม่กำลังย่างหาอยู่อีกบองนึงค่ะ มาแยกกันมาเนาะค่ะพี่น้องคะไปลุ้นนำกันค่ะว่าหนูแดงจะหมานบ่เนาะจ้า ยุงหลาย นี่ดอกหนึ่งงามๆเลยค่ะ เห็ดไข่เขียว หนึ่งดอกค่ะ แม่เห็นดอกหนึ่งอยู่ทั้งที โอ้ย
โอ้ยมา
<laughs> มึงดอก
โอ้ยฉันก็ตกใจเนาะ
นี่ค่ะ ฝนตกตกใส่เนาะ
แรง
แรงแห้ง วันนี้มากับแม่สองคนค่ะ มาลุ้นนำกันค่ะว่าหนูแดงกับแม่จะมันขนาดใดสิมันซ้ำใดเนาะค่ะ ไปจ้าไปเก็บเห็ดนำกันกับหนูแดงกับแม่ค่ะ จ้าพี่น้องไอสิ่งที่ตามหาเนาะ อีหยังก่อนไม่เฮิรนยังก่อนนะ
ไม่ควร
บอกผีพวนจ้านี่อุ้ยพี่น้องจ้าแดงแดงงามๆเลยค่ะเดี๋ยวจะให้แม่เก็บเนาะ เนี่ย นี่ นี่กำลังเหลืองอลามเลยค่ะพี่น้องอุ้ยนี่ ไปจำพริกเกลือค่ะ เนี่ย งามๆเลยค่ะไปเก็บน้ำกันกับหนูแดงกับแม่ค่ะ โอ้ยน้ำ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  ให้แม่เก็บ โอ้ย
ครับ
ให้แม่เป็นผู้เก็บอุ้ยแดงเต็มต้นเลย นี่จ้ะ แม่เก็บ โอ้ยเทิงเทิงต้นน่ะก็แดงเต็มอยู่เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ อุ้ยหลายค่ะหลายค่ะมาเก็บน้ำกันค่ะ พี่น้องอันนี้กำลังงามเลยค่ะ
ก็ถึงจะว่าสวยๆ
โอ้ต้นผลกำลังสีสูง
แล้วจะเอาดอกบะมีวิ่งมานำตะโต
ให้แม่เก็บค่ะ
กูกู น้ำเลย
ระวังเด้อยายน้ำ
สีทอง
โอ้ย หน่วยงามๆเลยจ้ะ ทุกคนก็กำลังสีสูง
ผลไอผลไม้อันนี้ปลา
ผลไม้ป่า
เอาลูก
สวยงามมากเลยค่ะ ป้าติดทงงามๆค่ะพี่น้องค่ะ สิ่งที่ตามหา หมากผีผวน นี่ค่ะ อยู่นี่นี่ กำลังแดงเลย พวงงามๆค่ะ ตำๆเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ มาเด้อมาเก็บหมากผีผวนนำกันจ้า พิกัดก็หนองบัวแหละค่ะ หนองบัวหนองบัว เก็บหมากผีผวน นี่ นี่ค่ะ สิ่งที่ตามหาเนาะค่ะ <laughs> ได้ พอสมดังใจแล้วค่ะพี่น้องคะ หลังจากที่ยังหลอกหาเฮ็ดกะ บ่มีเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดโอ้ยหายากแห้งค่ะ ฮะ ยังเหรอ หาหมากผีผ่วนเนาะ โอ้ย เน่าทิ้งหมดจ้ะ
อ่ะต้องงานหา
หึ มึงเนี่ย เน่าทิ้งหมดเลยจ้ะ นี่จ้ะ สิ่งที่ได้อุ้ยทั้งถึงคุณเดี๋ยวหนูแดงขออนุญาตเอาก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะ สิ่งที่ได้ <laughs> ตัวนี้เนาะค่ะทุลักทุเลแห้งค่ะก็แม่ นี่จ้ะ ลูกแดงๆสวยๆเลยค่ะ งามเลยค่ะไป ตัวผุนมันโรยแล้ว แต่แดงเต็มต้นเลย ตัวผุนก็แดงหอยต้นต้นอยู่ค่ะพี่น้องโอ้ยผุน หลายอยู่ค่ะ ไปค่ะ หืม ไป
จะมาออก
แม่พออีหยัง
ขอยังเปลี่ยน แม่เห็ดบ่ล่ะ มึง นี่ เห็ด
เฮ็ดผึ่งขาลาย
เตะเอา
ยางกับพ่อ
นี่ดอกนึงลูก
ไผ โอ้ยดอกนี้งามแห้ง ป้าพี่น้องจ๋า
ดูว่าแต่บ่แม่นเห็ด
เฮ็ดผึ่งขาลาย ว่าแต่บ่แม่นเฮ็ดเนาะ
เนาะ
อืม
เบิ่งเบิ่งหลังเขา
อืม
ใครจะไปแนมรู้คะเหมือนเต่าจัง
มันเตาแห้ง มีอีกบ่ ย่างกับพ่อ ร้อยกิโลจังพอดอกหนึ่งเฮ็ดนะ ย่างมาสันค่ะพี่น้องคะ เฮ็ดเหลิมห้างแล้วค่ะพี่น้อง เฮ็ดหางแห้งค่ะ โอ้สภาพเฮ็ดไข่พี่น้อง แม่งอันกระสาบเนาะ แม่งกระสาบปลาค่ะเพิ่นกัดเนาะค่ะเหลือซ้ำนี่ละค่ะ มาเก็บในย่าย อืม มันจะเสียดายเนาะค่ะพี่น้องค่ะเห็ดไข่ขาว
ดูย
เหลือซ้ำนี่แหละเนี่ย
กระเทือนเขาประสันให้หมดซะเนาะ
อืม
โอ้เนาะแต่ขาแข็งปกได้แล้วลูก
นะ
อืมเนี่ยที่รักปกนี่
อืม
โรยหมดเลย
โรยลาหมดละเหลือซ้ำนั่นละปะ
แม่แม่ก็เอา เพราะว่า ยังมาไกลเกิน
ยังมาไกลแห้งค่ะพี่น้อง โดนๆจังสิพอเธอหนึ่ง
ขอไปขอของปอ
เมื่อยแห้งค่ะ ยังดีได้ได้หมากผีผ่วน เนี่ย สิ่งที่หนูแดงได้ แล้วก็ยังเลาะหาเห็ดกับแม่ก่อนเนาะค่ะจะข้าวค่ะพี่น้องค่ะจังสิพาเมื่อบ้านค่ะ ยังเลาะเบิงเห็ดค่ะยังออกไปหารถนี่แหละค่ะ ไปจ้าไปนำกันค่ะพี่น้องไปดุนนำกันค่ะ
เอาตัวนี้ขึ้นหล่นมาเอาไป ทำหน่อยๆว่าขึ้นคือเอาไปได้
ฮะ เห็ดขอนค่ะ
เฮ็ดขาวเฮ็ดขาวเฮ็ดขาว
เห็ดขาวเนาะ
เออ
เห็ดขอนขาวเก็บเลยจ้ะแม่
โอ้ เอากันนะไปตื่มกัน เกียได้ดอกพอสมควรสมควร อุ้ย ไปเอาไปปนเนาะ เขา
ยังอ่อนๆอยู่เลยเนาะ ในช่วงที่เห็ดหายาก <laughs> ก็สิประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดหายากแห้งค่ะมื้อนี้ หนูแดงกับแม่ยางแบบ ตะล่อนเลยล่ะค่ะ ยางแบบสุดๆนะคะ มันบ่ค่อยสิมีปานใดแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ
ฝนบ่ตกมันแรง แถวนี้แรง
อืมงามๆเลยค่ะ
หอยคนเจ็บไปแล้วนี่เนาะ คือบอก
บัวควรบอกได้แม่นี่ คันสิย่างไปป่ายาดาวก็ไกลอุบาทเว้ย
ดอ ไปบ่หึงดอก
มันไกลย่างบ่พอเฮ็ดก็เมื่อย
นี่เจ็บแอว
อืม
พอ อันนี้ก็พอปนเลย
ไป พอปนละค่ะ เห็ดไข่ขาวใหญ่สองดอกค่ะ นี่อยู่นี่ดอกหนึ่ง
ดอกนึง ดอกนึง
อยู่ทางผีดอกหนึ่ง
เดี๋ยวหูเดี๋ยวตาเขา
น้ำเด้อยาย น้ำเด้
น้ำกระสิรูมันโหลดเลยพวมเห็นไหม
เห็ดไข่ขาว
หนึ่งดอก
ดอกใหญ่ๆเลย
อันนี้ดอกเหลือเหลือเดหนอน
เออ อุ้ย
พอปนแล้วตัวบาดนี่
นี่นี่ดอกใหญ่อีกดอกหนึ่งอยู่ที่ยาย โอ้มันอยู่ซ่อนไตกันยายตรงนี้มีอีกสองดอกเด้มีสองดอกน้ำกัน
บอก
อืม ระวังน้ำเด้
อืม โอ้แต่จังบุญ
อืม
มาจนสุดป่าสุดดง
งามเลยค่ะ
นี่ดอกนี้ลูก
เอาได้ปะยาย
ได้ก็สิงัดมันจนได้แหละหนูเอ้ย
ดอกหนึ่ง แต่สะสะมันเป็นเชือก ไป
ดอกนี้
แม่ได้พ่อปนละบัดนี้ พี่น้องหอนเฮือนหอนซ่านละค่ะมาเห็ดแจวเนาะค่ะแจวสิกินกับหมากผีผ่วนค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะมากินน้ำกันค่ะพี่น้องมามาค่ะ มาค่ะมากินแจวหมากผีผ่วนน้ำกันค่ะ อืม อืมค่ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง อืม มาเลยจ้ะมากินน้ำกันจ้ะ อืม แซ่บอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บแซ่บจ้ะ ป้าเสียงคนคุยกัน แซ่บส่งน้ำกันเด้อจ้า อืม อืม
มีเป็กยัง
จ้ะ
มีเป็กยัง
มีอยู่จ้ะ
เอามาฝากหนึ่งมา
จ้ะจ้ะแป๊บนึงขอพอ
ไอ้บอกว่ามา
คันรายการมึงนะ พอดีคนมาซื้อของนะคะพี่น้องคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้หนูแดงก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วค่ะไปรับชมคลิปกับหนูแดงในเด้อค่ะพี่น้องคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ